สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเห็นไหมวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวการเล่นอันนี้เต็มรูปแบบเลยนะ จาก อี พี ที่แล้วนะ ก็จะเป็นการรีวิวรวมเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นรีวิวการเล่นละ โอเคนะ เป็นของเล่นฝึกสมาธิ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือเนาะ แล้วก็ฝึกการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสีนะครับผม ก็จะเอาแม่เหล็กดูดไข่นี้ไปตามสีของแต่ละตัวนะ ของเล่นนี้ใครสนใจก็ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ไม่รู้จะมีลิงก์หรือเปล่านะ เดี๋ยวจะให้น้องปิ่นเล่นให้ดูนะวันนี้ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหม
หนูพูดก่อนได้ไหม
มาได้ได้ได้อะ
ท่านผู้ชมคะใครอยากได้เหมือนน้องปิ่นกดที่กาก้าเหลืองได้เลยนะคะ
สุดยอดจริงๆ ตะกร้าเหลือง แล้วพอลง YouTube มันจะมีตะกร้าเหลืองไว้เนี่ย เดี๋ยวพ่อตัดไปใส่ TikTok ก็ได้โอเคไหม
โอเค
เออเออเออเขาท่าดีว่ะไอตัวนี้ใครสอนในตะกร้าเหลืองเนี่ย ฮะ ใครสอน
หนูเป็นตัวแต่น้ำว่ากดจะต้าเหลือน
อ๋อโอเคโอเคอะพร้อมแล้วก็เริ่มเล่นเลย เล่นให้ได้นะ ถ้าเล่นเก่งนี่เดี๋ยวคนอื่นจะได้ซื้อในตะกร้าเหลืองบ้างปิ่นจะได้มีค่าขนมเนาะ เล่นไปพูดไปก็ได้นะ พอจะไม่กวนสมาธิเลย
ภูเขาไฟจะเปิดวิ่งหนีเฉย
<laughs> ภูเขาไฟระเบิดแล้ววิ่งหนี <laughs> เร็วๆได้ลูกเดียวอยู่เลยนะ ได้สีชมพูลูกเดียวอยู่เลยนะ สีอะไรอะทำไมไม่พูดอะ
สีน้ำตาล
ใช่เหรอ
กลับไปก่อน
กลับไปก่อนวะหยิบสีมาผิด <laughs> พอดี
สีน้ำตาล
สีเทาอย่างอันเนี้ย
สีเทา
อืม โหนานแน่เลยคุณผู้ชมไหนเล่นเล่นให้มันแบบดูง่ายๆหน่อยเขาจะได้ซื้อพอเขาซื้อปิ่นก็จะได้ค่าขนมนะลูก
สีแดงอะสีแดง อันละสีแดงนะ
ไปไป เออ ไม่ต้องรีบคืนนี้เหลืออีกหลายชิ้นเลยเนี่ย นอนกี่โมงก่อน สีชมพูสีชมพู นี่ อ่ะอันนี้แม่มันเคลียร์เคลียร์อันนี้ อย่ามากวนดิเบื้องหลังอย่ามากวนกวนดิ ถ้ากวนนี่ไม่ได้นะ
วันนี้ไม่ขายฮิปแล้วนะ
ใช่
ลืม
เคลียร์ให้มันไปอยู่ข้างล่างให้หมด
สีม่วงมันอยู่ไหนเหรอ
สีม่วง นี่ไงสีม่วง
สีม่วงทำไมแตกต่างกันนะ
อืมนั่นแหละอันนี้เราก็จะฝึกเรื่องเกี่ยวกับการรับรู้ของสีด้วยนะเพราะบางสีก็ใกล้เคียงกันมากเลย แล้วเราก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะให้เล่นก็คือชิ้นนี้ ชิ้นนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับจำนวนแล้วก็สี อย่างสีแดงก็จะมีแค่ลูกเดียว
อันนี้เหมือนที่ปิ่นเล่นเลยนะ
เหมือนกันเลยแต่อันนี้มันจะเป็นอีกแบบนึงอันนี้ก็จะเรียนรู้เรื่องกับจำนวนกับสีไงเดี๋ยวให้แม่เคลียร์ให้ก่อนแล้วปิ่นก็เล่นไป งั้นอันนี้เราก็รวมคลิปกันเลย
หรือว่ามันเป็นไป พูดไปคุยไป
อืมก็พูดไปคุยไปดิ ถ้าตัวเองเก่งเหมือนเขานั่นก็จะให้จะให้ดูบ่อยๆถูกไว้ ไปสี่รอบแล้วนะตกลงไปเนี่ย สงสัยมันไม่อยากไปด้วยมั้งเนี่ย เอ้าทำดีๆดีมันจะเสร็จกี่โมงเออ ไกลแล้วเดี๋ยวก็หมดแล้ว มันจะไปด้วยกันปิ่นไม่ยอมให้ไปด้วยกันเหรอ มีเขย่าออกด้วย สีเหลืองใกล้สีเหลืองใกล้
ใกล้ชิดมาก
ว้าย ไหน
ใกล้ชิดเนี่ยสีเหลืองใกล้ชิดมาก
อ๋อใกล้ชิดมากพ่อได้ยินว่าต้นคริสต์มาส
สีม่วง
นี่สีฟ้าสีฟ้า
ตัวนี้มันจะยากเลยนะสีฟ้าเนี่ย
อืม สีเทาก็ยากเพราะว่าสีเทา
เดี๋ยวถ้ามันจะ
อ๋อนี่สีขาวใช่ไหม สีเทาอยู่นี่ ผมมันสีเดียวกันที่จริงเอาไปด้วยกันก็ได้นะเมื่อกี้ เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเลยนะถ้าทำได้ก็ถือว่ามีสมาธิสุดๆไปเลย เดี๋ยววันหน้าปิ่นจะมารีวิวจิ๊กซอว์ด้วย จิ๊กซอว์เอ๊ะจิ๊กซอว์เราเคยถ่ายคลิปหรือยังนะ
ยัน
ยังเหรอ ใช่ไหม
ใช่ มีแต่แม่แอบถ่ายคลิป
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายด้วยกันเนาะ อืมสีขาวเหมือนอะไร เหมือนไข่จิ้งจกเลย <laughs> กี่โมงแล้วก็ไม่รู้เนี่ยพรุ่งนี้ต้องตื่นไปโรงเรียนด้วยนะ ไปไหนไปไหนเลยเลยเลย โอ้ยสีเขียวอยู่ใกล้เนี่ยไล่เอาสีเขียวก่อนดีไหมเนี่ย นั้นสีอะไรอ่ะสีเทา
ต้องอยากให้มันติดกันอ่ะ
มันติดไม่ไหวไง ไปลูกเดียวแหละมันไปสองลูกไม่ไหวหรอก บางลูกก็ไหวบางลูกก็ไม่ไหว นี่เอ้
นี่คือ
ยกลับเข้า สีเทานี่ถึงปากทางแล้วโยนเลยเออนั่นแหละ นี่สีอะไรเนี่ย
เหลือง
ภาษาอังกฤษรู้เปล่า ภาษาอังกฤษว่าไงสีเหลือง ช็อกเลยทีนี้ช็อกเลยเอาไม่รู้ไม่เป็นไรเล่นต่อ
สี เทา ตั้น ลงไปหันหลังดี
อืม
สีส้มมัน สวยงามอุ้ยมันติดกันเนี่ย
เก่งจังเลยโอ้โหเล่นได้ตั้งเยอะเลยเนี่ย จะหมดแล้วจะหมดแล้วสีอะไรนะสีฟ้า ไปตุ๊ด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 เฮ้ย สีอะไรน่ะ น้ำตาลน้ำตาลนั่นแหละเอาปล่อยปากนั่นแล้วให้มันไหลลงไปเลย น้ำตาลมันอยู่ล่างสุดเลยไป เออปล่อยเลยปล่อยเลยเออ สีเทาเว้ยสีเทาก็ไปด้วยกันก็ได้จริงเมื่อกี้
มันติดกันหลายสีเนี่ยอยู่ให้ยาวอ่ะ
เออนั่นก็ที่นี่สีเทาด้วยกันไปด้วยกัน มันมาลูกเดียวเหรอ ในกล้องเหมือนมันมาด้วยกันเลยอ่ะ จะหมดแล้ว นี่สีอะไรสีเทา มีสีแล้วกี่ลูกเนี่ย สีขาว สีขาวเหมือนหมีขั้วโลกเลยไว้เลยเลย ดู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  เฮ้ยสีส้มมาสุดท้ายแล้วใช่ไหม สีส้มหมดแล้วเย้
จะมีแค่นี้นะ
เออต่อไปก็สีชมพู อยู่ไอ้ เอ้าสีเทามาแทน
เหลือที่เดียว
เออ นี่ เร็วเร็วแล้วเร็วเร็วแล้วเริ่มซิ่งแล้วเนี่ยเด็กแว้นชัดๆนี่เริ่มซิ่งแล้วเนี่ย เอ้ยสีอะไรสีม่วงเหรอ สีขาวเดี๋ยวนี่โอ้โหยังคล่องเห็นไหม เออเราฝึกกล้ามเนื้อมือแล้วก็ฝึกการควบคุมด้วยนะเนี่ย นี่ ปล่อยเลยนี่ ปิ่นบอกปิ่นอยู่ได้เป็นชั่วโมงอย่างเงี้ย ชมนิดชมหน่อยถ่ายไม่ไปละ เอ้าทำไมมันไม่ไปล่ะลูก
เอาอันอื่นก็ได้
มันติดบักนั่นน่ะตัวเองตัวเองเลี้ยวไม่พ้นน่ะ เออ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเอาเอาใจช่วยเอาใจช่วยปิ่นปิ่นตอนนี้นะฮะเอาใจช่วยปิ่นปิ่นนะพ่อก็ปวดหลังแล้วเหมือนกันตอนนี้ ต้องพ่อจะช่วย ให้พ่อช่วยไหม
ไม่
ดูไม่ให้ช่วยด้วย จะทำให้สำเร็จคนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
หางเสียงไม่มีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ สีขาวว่ามันเหมือนไข่จิ้งจกจริงๆนะ
นี่เหมือนหมีขั้วโลกไหมหมีขั้วโลกมันต้องมีขนขนดิ
อืม แต่พ่อเหมือนมันเหมือนไข่จิ้งจก เหมือนกระสุนปืนอัดลมพ่อเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช่ไหมน่ะดูสีดีๆแม่หนู เอาทีนี้แม่หนูจะทำยังไง
ไม่ใช่ค่ะ
ไหนลองแก้ปัญหาเองสิตัวเองเอาลงไปทำไมละสีนั้นอ่ะ เออเอาไว้แล้วเอาไว้แล้วเห็นไหมตัวเองต้องลองทำดูก่อนถ้าทำไม่ได้ค่อยขอความช่วยเหลือ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ทับกันหายใจอ่ะปิ่นทับกันหายใจ เพราะแต่ละสีมันไม่เท่ากันเหรอ อันนี้นี่ข้างบนนี่ข้างบน ระวัง สีเทาสีเทา สีเทาสีเทาเอ้ยเลยเลย ปิ่นบอกปิ่นตั้งใจสุดๆสีเหลืองจะหมดแล้วอีกสี่ลูกสุดท้ายคุณผู้ชม โอ้โห ไม่ธรรมดาไอตัวเนี้ยไม่เคยเล่นมาก่อนนะเนี่ยเพิ่งมาเล่นวันนี้ กดสั่งปุ๊บถามพ่อแล้วว่าถึงหรือยังของถึงหรือยังของถึงหรือยังโอ้โหเพิ่งกดสั่งไป อันนี้สามวันกว่าจะถึงนะฮะ เอ๊ะสามหรือสองสามวันนั่นแหละไม่เกินนี้ เอาละเอาละ เดี๋ยวโมโหก็พอ ปึ๊บ ปิ้ว และและและสีสุดท้ายและสีสุดท้ายและสีสุดท้าย จบแล้ว ได้เงินแล้วสิบบาทให้สิบบาทเอาไหม เอาไปทำอะไร
อันต่อไป
อันต่อไปอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ง่าย นี่อันนี้นะเป็นจำนวนแล้วก็สีอย่างสีแดงก็มีอันเดียว อย่างสีเทาก็มีสิบอันอย่างเงี้ย ทำได้เปล่า
ได้ดิแต่ก็ปวดหลังเหมือนกัน
ปวดหลังใช่ไหม
ก็ปวดขา
ขอพื้นที่หน่อยขอพื้นที่หน่อย
ก็นอนอะไรเงี้ย
เออ
หนูเอาที่มันอยู่ข้างหน้านี้ก็แล้วกัน
ได้แล้วเราต้องเอาจากข้างหน้านี่ก่อนมันจะได้ออกไปง่ายๆไง
แต่ว่ามันหนูมีสองอันอ่ะ
ก็มันเป็นของอันนู้นด้วยไง
มันก็เก็บก่อน
เก็บก่อนใช่ไหม
อืม อุ้ยตัวนี้มาตัวนี้แล้ว
อ่าเดี๋ยวปิ่นต้องนับด้วยนะสีเขียวมีกี่อันอ่ะ
หนึ่ง สอง
อ่าใส่ก่อนเดี๋ยวพ่อจะให้นับแต่ละตะกร้า
สอง
ปิ่นเพราะว่าหมอนมันโดนแกะเรานะ หมอนมันโดนแกะเรา
ไหน
เปื้อนไหมไม่เปื้อนมั้งเนาะโอเคทำต่อ
โอเค นี่สีมันอยู่ไหน
สีอะไรล่ะ
สีนี้
มันเรียกว่าอะไรล่ะ
ไม่รู้อะ
สีฟ้าหรือเปล่าเนี่ย
สีฟ้าทำไมมันแตกต่างกันเนี่ย
มันเป็นฟ้าแบบเข้มๆไง
แต่น้ำเป็นฟ้าอ่อนอะ
ตาเธอก็แยกได้เนาะมันแตกต่าง มันก็แตกต่างจริงๆเลย ปื๊ด สีอะไรสีเทาเหรอ
เดี๋ยว สีชมพู โอ้ยมาตามมาทำไมเนี่ย
มันอยากไปด้วยมั้ง
มันชอบไปกับเพื่อนเหรอ
อืม
อยากกลับบ้านของมันเหรอ
ใช่แล้วปิ่นต้องเอามันกลับบ้าน
มันรักเป็นเพื่อนมันเยอะ
อุ้ยสีฟ้ามีสามอัน ไม่ใช่สีฟ้าให้ลูกมันเขียนว่าบลูอ่ะมันต้องเป็นสีน้ำเงินแหละเพราะว่า นี่นี่อีกอันนึงนี่นี่ เน่ ไม่เอาด้วยนะเฮ้ยสีเหลืองมันเหมือนกันไปด้วยกันได้ มันไปไม่ไหวแล้ว มาขึ้นเนินไม่ไหวเฮ้ยไหวเหรอ ไม่ไหวมั้ง ไหวแฮะแมว เอาไปทีละอันอย่าโลภอย่าโลภ อย่าโลภมากเอาทีละอัน อันนี้ปิ่นเคยเล่นไหมเนี่ย ฮะ
ไม่เคย
เพิ่งเล่นวันนี้วันแรกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โห มันเก่งแฮะล่ะดูดิลากปืนลากปืนเลยคุณผู้ชม เก่งเกิน
<laughs>
เออ ถ้าทำอันนี้เสร็จได้นี่ยาวเอากี่บาท
สิบบาทเลย
โอเครวมกันนั้นก็เป็นยี่สิบบาท ไปซื้อขนมได้เลยอยากกินอะไรอะ
เหมือนกัน
นั่นแหละที่ตามมาสีเทาอ่ะ <laughs> เหมือนกัน อันนี้ชอบเอามาเบิ้ลสองนะเนี่ย เอ๊ ทั้งหมดนี้ก็จะมี กี่อันเนี่ย
อันเหลืออันยากยากนะเราอะ
อืม
ยากยากนั้นเล่นกับพ่อได้ไหมอ่ะ
ได้ดิเพราะมันต้องมันต้องเล่นสองคนอยู่แล้วอันนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดก้อนนี้แล้วก็ปิดก้อนนี้ไหม
ใช่ หัวเราะอะไร กี่โมงแล้วนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อันนี้จำนวนมีกี่ลูกก็ไม่รู้นะสิบแฟก สิบ บวกกันเท่าไหร่อ่ะ สิบห้า ยี่สิบห้า ปิ่นหายใจบ้างก็ได้ลูกอย่าไปกั้นหายใจนะ เป็นไง ทำได้ไหม
คิดผิด
ตอนแรกก็นอนเล่นนะ สงสัยก็จะเครียดนั่งเล่นละ นอนโอ้ยเจ็บไหมเนี่ย
สีมันผสมกันหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นทำผ่านแล้วไม่เป็นไร
เอ้ย
กระแทกทีเดียวสีลงมันหมดเลย สีอะไรอ่ะ สีส้ม
อะไร
นี่ orange เมื่อกี้ถามสีเหลืองอะไรยังไม่ตอบ สีเหลืองอะไร
Pink
โอ้โหทำต่อเลยเออ
Yellow
แล้วมีดอ่ะ มีด เออไปทำต่อเหอะลูกดีแล้วที่ไม่รู้จักมุกเนี้ยเดี๋ยวเขาหาว่าแก่นะ มา yellow อีโต้พวกนี้นะ แล้วมันหายใจ <laughs> มันมันใช้แรงเยอะ โอ้ก็ให้น้องตามไปด้วยสิน้องอยากตามไปด้วยอ่ะ
นั้นให้ปุ๊บ
อืม
กลับบ้านตัวเอง
อืม นี่อันนี้มีแค่อันเดียวเท่านั้น
อันเตนน่ะ
มันเป็นจำนวนนะลูกนะเนี่ย อันนี้ก็จะมีหนึ่งอันนี่มีสองอันสามอันสี่อันห้าอันหกอันเจ็ดอันแปดอันเก้าอันสิบอันอย่างเงี้ยลูก มีมองมันนะซ้ายขวาเฮ้ยช่องนี้ ใกล้เสร็จแล้ว อีกนิดเดียว โอ้ยพ่อไปดูกล้องนู้นกันมันเห็นถึงไหนว่ากล้องเนี่ย โอเคเห็นอยู่สบายมาก นั่งละนั่งละนั่งละ นั่งแล้วเว้ย
นี่สีอะไร
ไหน สีอะไรอะน้ำตาล
น้ำตาลยังไม่เข้าเลย
ใช่ มันมีแค่สองเม็ดเท่านั้น
นี่สีอะไร
อืมเทาหรือเปล่า
เอา
เราเล่นกลางคืนแล้วเราก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ
ส้ม อืมส้มโอเลย
อืม เหมือนตรงไหน
ก็เป็นว่ามันส้มอ่ะ สีส้มอ่ะมันเหมือนส้มโออ่ะ
แล้ว <laughs> ทำไมต้องโมโหด้วยอ่ะ บอกใคร พูดในใจก็ได้ไหม นี่สีส้มพู อันนี้สีเหลืองสีเหลือง อันนี้สีเขียว โอ้ยจะหมดแล้ว ทำไมน้องปิ่น
เร็วแพ้
น้องบินเก่งจังเลย ได้เงินยี่สิบบาทแล้วเนี่ย แต่จับคู่นั้นเราอาจจะเล่นไม่จบนะลูกนะ เพราะว่ามันยาก
มันมีหลายคนอ่ะ
โอ้เดี๋ยวอยู่เล่นอันนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปอะโน่นพูดเฉยๆอย่าเพิ่งไป พูดพูดก็จะไปปั๊บเลยอ่ะ
ตอนตอนให้แม่กับพ่อ เล่นกับปิ่นแล้วอ่ะ เพราะมีหลายคนอ่ะ
เดี๋ยวเราลองเล่นกันสองคนดู
ได้เหรอ
ไป อุ้ยอุ้ยเหลือสองเม็ดสุดท้าย เอ้าไม่ใช่สองอ่ะเหลือสามเม็ดอ่ะ
สีเทานี้เหลืออีกอันเดียว
เสร็จหรือยัง
เย
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
้ เย้
โอ้โห ไหนลองมาดูดิว่ามันสีแดงมีกี่เม็ด
หนึ่งเมตรอ่ะ
แล้วสีน้ำตาลมีกี่เม็ด
สองเมตร
แล้วสีน้ำเงินล่ะ
หนึ่งสองสามสามเมตร
โอเคสีเขียวล่ะ
หนึ่งสอง สามสี่สี่เมตร
อุ้ยสุดยอดสีขาวอ่ะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าอัน
เยี่ยมว่าสีส้มอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกอัน
เหลือเชื่อ อ้าวสีม่วง
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ด
สีม่วงเกียน
เจ็ด
อู้ ถ้าตอบถูกหมดนี่เดี๋ยวพ่อให้อีกยี่สิบบาทเป็นสี่สิบบาทเลยมา สีชมพูล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด แปดอัน
ว้า เอ้าสีเหลืองอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า
เขียน
เก้า
โอ้โหย เฮ้ยกี่ขวบเนี่ย เธอกี่ขวบเธอกี่ขวบ ฮะ
หลายขวบแล้ว
สามขวบกว่าอยู่เลยตุลานี่จะสี่ขวบแล้วเนี่ยนับได้ขนาดนี้แล้วเหรอ สีสุดท้ายละให้โบนัสพิเศษอีกสามสิบบาทเลยมันจะได้เป็นห้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเจ็ด
เดี๋ยวนับใหม่นับใหม่ให้โอกาสนับใหม่อีกทีอ่ะ
พ่อชอบปิ่นเหรอ
ฮะ
พ่อชอบปิ่นนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ
เขียน
สิบอัน
ว้าได้ไปเลยห้าสิบบาทเดี๋ยวพรุ่งนี้ตังค์ให้โอเคไหม
โอเค
จับมือจับมือ โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยไอ้ปิด
มีอันยากอีกละ
เดี๋ยวดิอันยากนะค่อยเล่นเราปิดคลิปนี้ก่อนนี่เราปิดคลิปนี้ก่อน เห็นไหม โอเค
แต่ว่าอันนี้มันมันอันนี้ไม่ออกนี่เนี่ยอันนี้แต่ว่าอันนี้ไม่ส่งกัน
ไม่เป็นไร อันนี้ปิ่นไปชนมันเลยรวมกันก็ไม่เป็นไรถือว่าทำสำเร็จละ นะนั่งดีๆนั่งดีๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการเล่นเกมฝึกพัฒนาการของ เด็ก นะอันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยอ่ะใครที่สนใจอย่าลืมนะ กดได้เลยกดที่อะไรนะ
จะกล้าเหลือง
สีอื่นได้ไหมตะกร้า
จะได้แลน
เออมันสีไหนก็ได้นะโอเคนะ ชอบชอบโดยส่วนตัวพ่อชอบมากเลยไม่รู้น้องปิ่นชอบไหม
ชอบชอบพูดอันแหละ
ชอบทุกอันเนาะโน่นโน่นอันนู้นคลิปก่อนก็จะเป็นพวกแกะนะ แกะแล้วก็มีต้นไม้มีสวนสนุกแล้วก็มี ต้นไม้เหมือนกัน
มันร้านขายของเลย
เออนั่นแหละนั่นสวนสนุกเขาเรียกสวนสนุก นั้นก็ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากด้วยนะ
ฝากกดติดตามในงาน ชอบแม่กับพ่อกับปิ่นด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย